วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ให้ อ่าด้านที่มีรู นี้ขึ้นบนนะครับ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ครับ สอดเข้าไปได้เลยครับ พอสอดไปแล้วผลักไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นรูตัวนี้ก็จะมีระยะให้ เพราะบางที หน้าไม้ที่เราเพาะแคบ เราก็เลื่อนหาระยะของรูนะครับ ผมเคยใช้น็อตแล้วมัน เวลาถ้าเกิดว่าเป็นไม้หนาๆแบบนี้มันต้องใช้แรงบีบมากน็อตน็อตจะงอได้นะครับ เอาไขควงดีกว่าหาไขควงนะครับ แล้วก็เอาไม้หนุนไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวไขควงเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้า ด้านหลังเราก็เอาไม้หนุนไว้เหมือนกันนะครับ เพราะเดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะ บีบ ได้ที่เราก็ หมุนที่ด้ามจับนี่เลย หมุนเกลียวเข้าไปเลยนะครับ ครับ แล้วมันจะหมุนง่ายในขณะที่เราเรารัดทางนี้นะครับ รัดทาง บีบไม้ก็หากันด้านบนเนี่ยเหล็กตัวเนี้ยมันจะถูก กดลงไปบนไม้นี้ด้วยโดยอัตโนมัติทำให้ไม้เนี่ยไม่มีไม่มีหมดสิทธิ์ ทำให้ไม้เนี่ยหมดสิทธิ์โก่งขึ้นเลยนะครับ ระหว่างที่เราบีบอัดนะครับ ด้านนี้นะครับเข้ามานะครับ ตัวเหล็กด้านบนเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่กดไม้ตัวนี้ลงไปด้วย เพราะฉะนั้น ไม้ที่อยู่ช่วงกลางๆเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะโก่งขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ถูกกดไว้เลย อันนี้คือคุณสมบัติเด่นของของแคมป์รุ่นนี้นะครับ คือหนึ่งตัวครับใช้ได้ทั้งบีบบีบไม้เข้าหากันทางด้านนี้แล้วก็กดบนได้ด้วยแล้วตัวนี้ก็หมุนได้ง่ายเลยนะครับ ใช้งานสะดวกครับ ถ้าเป็น ไม้หนาๆแบบนี้ครับที่เราต้องการแรงอัดมากๆอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ นะครับดังกึ๊บเลย นะครับแน่นมาก ครับผมยกให้ดู แล้วก็มันจะแนบแนบเลยครับแนบกับไม้ไปเลย สำหรับคนที่ ที่เพาะไม้เนี่ยบางทีเนี่ยกาวกาวเนี่ยมันจะปิ้นขึ้นมานะครับเราก็ติดกระดาษกาวไว้ด้านใต้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ากาวที่มันมันเล็ดออกมาอยู่แล้วครับเวลาที่เราเพาะไม้เนี่ยกาวมันต้องทะลักออกมาอยู่แล้วด้านเนี้ยเราเช็ดได้แต่พอเหล็กมันทับไปแล้วเราจะเช็ดไม่ได้ ก็แนะนำให้ใช้กระดาษกาวปิดด้านใต้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ามันจะมี ความยาวได้ ถ้ารวมหมดเลยเนี่ยก็ประมาณเมตรยี่สิบนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันต้องอยู่ภายใน ภายในตรงนี้นะครับจะเพาะหน้าไม้ได้ประมาณแปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนนะครับคือเอ่อคือสูงสุดเนี่ยคือได้แปดสิบเซน ครับการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเรา ให้รูเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับในถ้าเราป้องกันการสับสนนะครับพอไม้สอดแล้วก็ผลักเหล็กไปข้างหน้าตัวนี้มันจะถูกกดลงไปนะครับก็ใช้ไขควงเนี่ยครับแข็งดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราบีบอัดเนี่ย มันจะบีบบีบได้มากเลยนะครับแล้วก็ไม่กินแรงเราด้วยนะครับมันก็ อาจจะบีบได้ทั้งด้านข้างและก็ด้านบนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอันนี้ ผมไม่ได้ทำเองอันนี้เป็นของลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาทำงานพวกเหล็กพวกสแตนเลสอยู่นะครับเขาเลยทำชุดเนี้ย ออกมาขายแต่ไม่เขาก็ไม่ได้ขายตามร้านนะครับขายเฉพาะ ผู้ที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ราคาก็ตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับต่อตัวนะครับถ้าถ้าเรามีไว้สักสามตัวผมว่ากำลังดีนะครับ เพราะอย่างน้อยๆก็มัน แต่ว่าหน้าโต๊ะกว้างเมตรแปดสิบเนี่ยเราใช้แค่สามตัวเนี่ยหัวกลางท้ายแล้วก็ส่วนตัวนี้มันก็สามารถกดไม้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างได้แน่นแล้วแล้วส่วนไอ้ช่องว่างที่เหลือเราก็เอาเป็นแคมป์ธรรมดาก็ได้ก็ได้ประหยัดไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาก็ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดความยาวเท่านี้เผลอๆครับ สีที่พ่นก็เป็นระบบสีฝุ่นนะครับก็ค่อนข้างจะเกาะแข็งแรงนะครับผม